ครอบครัวหงส์มนพค่ะ ที่พวกเราตัดสินใจมาเป็นพรีเซนเตอร์ในวันนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าพวกเราให้ดินดื่มจริง แล้วเราก็ปลื้มที่ดินเขาสูงขึ้นอย่างสมวัยจริง ๆ ค่ะ เรื่องราวมันเริ่มมาตั้งแต่ประมาณดินเขา 2 ขวบค่ะ เพื่อนๆของดินอ่ะเขาจะเริ่มปั่นจักรยานกันได้แล้ว แต่ทีเนี้ยดินอ่ะเขาปั่นไม่ได้ เป็นเพราะว่าขาเขาอ่ะมันไม่ถึงค่ะ เอ๊กับพี่กัปตันก็เลยเริ่มกังวลแล้ว เพราะว่าเราทั้งคู่อ่ะก็ตัวเล็ก เราก็เลยตัดสินใจไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอก็แนะนำว่าโภชนาการเนี่ยสำคัญ
เพราะช่วง 5 ขวบปีแรก โภชนาการมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าพันธุกรรม ทานอาหารหลักครบ 5 หมู่ และให้เขาเสริมด้วยอาหารสูตรครบถ้วนที่มี
เทคโนโลยี Trucal D7 นมเหลืองเพิ่มความสูง Sicasure แคลเซียม เด็กพัฒนาได้ครอบคลุมจริงๆ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่วิจัยโดยนักโภชนาการชั้นนำในสหรัฐอเมริกา และประเทศไทย ดังนั้นผมจึงรู้สึกปลอดภัยที่จะแนะนำให้ผู้ปกครองใช้ Sicasure แคลเซียม เพิ่มสารอาหารที่จำเป็นสำหรับเด็ก เพื่อให้เติบโตสูงและแข็งแรง โดยนำเทคโนโลยีชั้นนำของประเทศสหรัฐอเมริกามาใช้ ได้รับการศึกษาตามสภาพของเด็กไทย จึงเหมาะสำหรับเด็กไทยทุกคน ผมประเมินสูงในรายการส่วนผสมของนม เนื่องจากการใช้นมเทคโนโลยี Trucal D7 เป็นแคลเซียมอินทรีย์ที่มีแร่ธาตุหลายชนิด ซึ่งมีแร่ธาตุ 7 ชนิดที่มีลักษณะคล้ายกระดูกเด็ก ซึ่งเป็นสารประกอบตัวแรกในประเทศไทย ผสมผสานกับวิตามิน D3 K2 ซึ่งเป็นคู่โภชนาการสีทองที่ช่วยเร่งการเผาผลาญแคลเซียมที่เหมาะสมไปยังกระดูก ช่วยให้โครงสร้างกระดูกอ่อนของกระดูกมีความกระชับสูงและรวดเร็ว
แล้วดินเขาก็สูงขึ้นอย่างสมวัยจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยดินเขาสามารถขี่จักรยานได้แล้ว แล้วเขาก็ยังมีโอกาสสามารถทำสิ่งต่างๆ ที่เขาอยากทำได้มากขึ้น อย่างที่ทุกคนเห็นกันในวันนี้ มาม่าเอกก็รู้สึกภูมิใจในตัวดินมากเลยค่ะ เอกเลยอยากแชร์สิ่งเหล่านี้ให้กับคุณแม่คนอื่นๆด้วยค่ะ เพราะเอกเชื่อว่าโอกาสดีๆของลูกในอนาคตเนี่ยเราสร้างได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ
คอมโบสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อ Sicasure เป็นครั้งแรก ลดราคา 40% ซื้อ 3 แถม 1 ซื้อ 5 แถม 2 ซื้อ 7 แถม 3 ซื้อ 10 แถม 5 Sicasure การันตีในคุณภาพที่คุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าใช้จ่าย